ไม่เป็นไร เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีรถที่ผลงานเก่าของเราที่ทำไป เกือบ10 ปีแล้วนะครับคันนี้นะครับชุดยกยังแข็งแรง ยังคงทนแข็งแรง เด็ดๆเลยนะครับผมยืนยันจากเจ้าของรถตัวจริงเลยนะครับก็บอกว่าเยี่ยมมากนะครับ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ภาคใต้นะครับจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ ที่เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับผมการันตีจากเจ้าของรถตัวจริงนะครับ
ครับล่องแก่งทางคอครับ
โอเค <laughs> เดี๋ยวดูมิติรอบๆรถกันหน่อยครับเพื่อนๆความ อลังการงานของเราที่สร้างให้ เมื่อหลายปีที่แล้วยังสวยงามของ <coughs> ชุดงาน ชุดคิดของเราเป็นของ handmade เราสร้างขึ้นให้นะครับผม rack หลังคา handmade บันไดรอบคันทั้งหมดเลยนะครับผม นะครับ กันชนหน้านะครับ ก็งานก็เป็นงานของ handmade อีกเช่นกันนะครับผม เป็นอะไรที่ สูงสูงลอยลอยอลังการนะครับผมเพื่อนๆงานเนี้ยบๆอ่ะ ชุดงานที่ทำก็คือมี กันสะบัดหน้าเป็น ไนโตรเจนนะครับเสริม RTC ครับ สปริง ไอรอนแมนครับเพื่อนๆโช้คเป็น วันนี้ได้ปรับปรุงโช้คเรียงวาล์วให้ใหม่นะครับเพื่อนๆมันแจ่มมากๆก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆสปริงเป็น vx80 นะครับผม คันนี้ทำความสูงที่10 นิ้วครับ ชุด drop arm นะครับ arm เดิมคงอยู่กันโคลงนะครับ ชุด kit ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ นะครับ ขาไก่ยกองศาครับเป็นงานชุด kit จับประกอบนะครับไม่ได้ดัดแปลงตัวรถด้วย นะครับ ดูกันยาวๆนิดนึงครับ นะครับชุด drop หลังครับ คงทนแข็งแรงแน่นอนครับเพื่อนๆ นะฮะ8 ทิศครับ <coughs> สปริงไอรอนแมนครับเพื่อนๆโช้ค monotube sub tank ปรับ8 Profender ดูขนาดของยาง นะครับ ยางเป็น37 12.5 R17 นะครับผม สูงสูงใหญ่ๆเลยนะครับ บันไดหลังก็งานของ handmade เช่นกันนะครับผม ดูมิติรอบๆคันแล้วได้ดูช่วงล่างกันเต็มๆหน่อย นะครับ track bar มีเกลียวปรับนะครับ มี drop track bar ด้วย โอเค นะครับ วันนี้นายแบบของผมไปโรงเรียนครับ ก็ ต้องรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมอยู่แล้วรถสวยๆนะครับ ดูรีวิวรอบๆคันอีกนิดนึงครับ ผลงานเก่าที่เราสร้างสรรค์ให้เมื่อหลายปีนะครับ คันนี้เกือบ10 ปีนะครับเพื่อนๆ นะฮะกันชนหน้าก็ยังแจ๋วเลยครับเพื่อนๆ โอเค ขอบคุณครับ